สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
วัวกับไฟเนี่ย
อืม
อย่าคิดว่าวัวไฟไม่มีค่า
ครับผม
มีค่ามากครับ เนี่ยวัววัวเนี่ยมีค่าเขาขายเขาตีราคาถูกอ้าวเราไม่ขายเราขี้วัวไปลงนาครับ
ทุ่งนาครับผม
ทุ่งนามันก็
คืนทุนนะผมว่าคืนทุนเหมือนกันนะ
มีความสุข มันเกินนะครับถ้าทุกข์เราก็ทุกข์อยู่อย่างวันยังค่ำ
ครับผม
ไม่ต้องไปคิดเนี่ยอยู่อย่างนี้ดูวัวดูไฟเช้ามาวัวกินบ้างทะเลาะกับวัวทะเลาะกับหมูทะเลาะกับไก่มันยังมีความสุขกว่านะครับ
ไปทะเลาะกับคนเนาะ
เออไม่ทะเลาะกับคน
คือมันทะเลาะกับวัวกับหมูมันไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเอามาปั๊บ
ครับผม สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ที่นี่บ้านหมื่นสีน้อยเนาะ
ครับบ้านสีน้อย
ตำบล
ตำบลหมื่นศรี
อำเภอ
สำโรงทาบสุรินทร์นะครับ
จังหวัด คุณพ่อชื่ออะไรครับ
เผิดโพงามครับ
เพิดโพงาม
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขนะผู้ชมครับ ไปรับชมกันครับ
ครับ
อันนี้คือวัวของคุณพ่อแล้วกันเนาะ
ครับครับ
ครับผม เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ไอ้ปลามันครับ
บรามัน
ปลามัน
กับวัวไทยบ้านเนาะ
ครับไทยบ้าน
ครับผม ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับพ่อ
ผมทำก่อสร้างมาทางชีวิตมันเหนื่อยมากว่าลูกจะเรียนจบผมกลับอยู่บ้านผมเลยว่าเอ๊ะผมจะทำอะไรกินเนาะแล้วผมไม่มีเงินเดือนทำก่อสร้างผมมีเงินแต่มาอยู่นี่ผมไม่มีเงิน
ครับผม ครับผม
ผมเลยตัดสินใจบอกกับแม่บ้านบอกว่าจะกลับเลี้ยงวัวเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงปูเพราะอะไรเผาถ่านขายผมก็ส่งส่งได้ทุกวัน
อืม ครับผม ฐานเนี่ยครับ
ครับก็นี่กองไว้อืยู่
อ ม โอ้ผู้ชมครับ
ก็สั่งครับ
ครับผม
ก็ มีเตาถ่านเล็กๆผมก็ทำแบบ
พอเพียง
พอเพียง
พอได้ใช้เงินมีรายได้เข้าบ้าน
ครับก็
อ๋อ
ไข่ผมก็เลี้ยงแค่พอขายวันละสองแผงมันก็ครอบครัวผมก็อยู่รอดผมคิดในใจถ่านมั่ง
ครับผม อืม
แล้วก็สารพัด
ครับผม คือทำยังไงก็ได้เนาะ ให้มีเงินเข้าแล้วเราใช้ชีวิตอยู่ได้แต่ละวันเนาะ
ครับ
อืม
นี่แหละ
ครับผม
คนจนทำยังไงก็ได้ขอให้ตัวรอดอยู่รอดครอบครัวเรามีความสุขเราก็สบายใจแล้ว
ครับผม
อย่าไปซีเรียสว่าเอออยากร่ำอยากรวยเหมือนชาวบ้านเขา
ครับผม
แต่เราทำไม่ได้หรอกเพราะเราคนจนนี่แหละเราทำแบบ
ผม ครับผม ผมชอบคำพูดว่าคนจนน่ะไม่ต้องหวังร่ำรวยเนาะ
ครับ
หวังแค่ว่าคุณได้กินได้อยู่อิ่มทุกวันก็พอแล้ว
ครอบครัวมีความสุขก็สบายใจแล้ว
สำคัญผมว่าสำคัญว่าครอบครัวมีความสุข
ครับนี่แหละครอบครัวเรามีความสุขแล้วผมมีที่นาเล็กๆน้อยๆเนี่ยห้าไร่แปลงนี้
ครับผม
ผมแบ่งทำข้าวทำข้าวกี่ไร่เนี่ยสองไร่
อืม ครับ
ผมก็ข้าวเหนียวผมจะต้มนึ่งขายกิโลละห้าสิบบาทผมก็ทำนะครับผมก็ทำแบบคนจน
อ๋อ ครับผม
กว่าลูกผมจะเรียนจบโอ้โหผมก็หนักใจผมทำก่อสร้างทางชีวิต
ครับผม
แล้วหกสิบกว่าปีผมกลับมาอยู่บ้าน
อืม
แล้วก็เลยพอลูกเรียนจบลูกมีงานทำลูกซื้อบ้านซื้อช่องอ้าวผมไม่มีลูกแล้วคันนี้ <laughs> ผมก็เลยก็ดูปลูกตะคุ้งตะไคร้กินเล่นไปแบบธรรมดา
<laughs> อืม ครับผม แสดงว่าที่นี่นี่เป็นแหล่งแหล่งสร้างรายได้หรือเขาเรียกว่า
แหล่ง
มันอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแล้วตอนนี้ ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
อืม
แหล่งอยู่ในตัวของตัวเองอยากกินกบผมก็ได้กินลูกผมมาปั๊บอยากกินไก่บ้านผมก็ไก่บ้านอยากกินไข่อ้าวไข่มากิน
มีหมดทุกอย่าง
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ ไหนไข่ไก่
บายเหนื่อยกว่าเลี้ยงวัวอีกเลี้ยงวัวนี่ เหนื่อยฝ่านะต้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวหญ้า
อืม
นี่หมูก็เลี้ยงหัวหารเทให้
ครับผม
กินแล้วสบายเลยน้ำก็มีให้กิน
ครับผม
เนี่ยท่อน้ำปล่อยลงมาฝังดินมาเลยนะ
อ๋อ ครับผม แสดงว่าเลี้ยงไก่ไข่นี้ก็สร้างรายได้ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
วันหนึ่งเนี่ยจากการเลี้ยงไข่ไก่เนี่ยไก่ไข่นี่ได้กี่บาทพ่อ
ไอ้ผมเดือนหนึ่งอะผมได้หกพันหักค่าหัวหารอีกสองพันผมอย่างน้อยผมได้ใช้สี่พันช่วยงานช่วยการบ้างเพราะมีงานบ้านนอกเรา
สี่พัน อืม กี่ตัวพ่อ
ไอ้หกสิบกว่าตัว
หกสิบกว่าตัว
ครับหกสิบห้าตัว
แต่อย่าลืมนะว่าเราได้กินของเราด้วยนะ ถูกต้องไหม
ครับเนี่ยห้าตัวเนี่ยไอ้หกสิบห้า
อืม ครับผม
ไว้กินห้าตัว
ครับผม
ไอ้ห้าฟองลูกผมกินไม่ทันหรอกครับหลานผมอะ
อืม ไม่ทันแน่นอนพ่อ ครับผม อันนี้คือปลาดุกนะพ่อเนาะ
ครับปลาดุกปลานิลปลาตะเพียน
อ๋อ ครับผม ที่บอกว่า จบทุกอย่างที่ที่สวนเลยเนาะมีทุกอย่างเลย
ครับ
อยากกินอะไรก็ได้กิน
ครับ
อ๋อ
อยากลิงกินกบ
ครับผม
มันก็ได้กินแล้วไปดูกบอีก
อืม ครับผม ก็มีไฟล่อแมลงนะผู้ชมครับนี่
ครับมีไฟล่อแมลงด้วยตอนกลางคืนมาดูนะโอ้โหนอนในเปลสบายสบายเลย
อ๋อ ครับผม เย็นสบายเลยนะพ่อเนาะ
นอนดู นอนดูปลามั่งอะไรมั่งมันก็มีความสุขคนละอย่าง
ครับผม
ที่บ้านนอกอยู่บ้านนาอย่างนี้
ครับของพ่อขายถ่านด้วย
ครับขายไม่เหลืออย่าง
กระสอบแล้วเท่าไหร่พ่อ
ผมไม้จะบกอย่างนี้สองร้อย
ไม้จะบก
ไม้จะบกไม้บก
อืม
แล้วก็ไม้รวมผมร้อยแปดสิบ
ครับผม ไม้รวมนี่ก็คือไม้ทั่วๆไป
ไม้ทั่วไป
จะบกนี้เขาว่าเผาไฟดีๆใช่ไหมพ่อ
เพราะว่า
เขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
แต่เตาเตาอบมันดีหมดนะลูก
อ่าครับผม
อันนี้ปู
อ๋อ มีปูมีกบนะผู้ชมครับนี่
ครับเดี๋ยวกบตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มี
รอชมกบนะผู้ชมครับ มีตัวใหญ่ตัวเล็ก
เนี่ยผมปัญญาบ้านนอก
อ๋อ พ่อนั่นนะผู้ชมครับ
นะตัวใหญ่
อืมอ่ะโอเคครับพ่อ
ไอ้นี่ผมไปขุดมาปล่อย
ปูธรรมชาติเนี่ย
ครับปูนาเนี่ยผมขุดแถวนี้
อื ม ครับผม เลี้ยงง่ายไหมพ่อ อ๋อนั่นไง โอ้โหเต็มเลยผู้ชมครับ อืม
เนี่ย ขุดมาเลี้ยงมันเจาะรูไปด้วยไง
ครับผม
นี่นะลูกเราทำอยู่อย่างพอเพียง
อืม
รัชกาลที่เก้า
ครับผม
เพราะว่าเราจะทำได้มันก็ลำบากนะเนี่ยที่
อันนี้คือต้นขี้เหล็กของพ่อเนาะ
ครับ
ใครจะไปคิดว่าต้นขี้เหล็กพอปลูกไปแล้วเยอะๆมันจะสวยนะพ่อเนาะ
ต้น ครับแต่มีไอ้นั่นด้วย
เออ ครับผม
แล้วเก็บกินได้
อืม
แต่มะเขือมันเริ่มเฉาแล้วแหละ
ครับผม
ก็ไม่เป็นไร
ก็ตามบริบทของพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ฝั่งนู้นก็ ปลูกต้นประดู่ไว้อยู่ในร่มไม้
อืมครับผมคุณพ่อภูมิใจมากไหมครับ
ครับ
ภูมิใจมากไหม
ภูมิใจที่ผมทำได้อันนี้ก็บวบ ปลูกทุกอย่างคือว่า
ตอนที่ซื้อวัวมานี่ เคยเลี้ยงมาก่อนไหมพ่อ
ผมไม่เคยได้เลี้ยงนะครับอยู่แตะก่อสร้างอยู่ก่อสร้าง
<laughs> ไม่เคยได้เลี้ยงเลย อืม ครับผม
อยู่ก่อสร้างมาปั๊บ ผมก็เลย เหนื่อยมากว่าเอออยากเลี้ยงวัวกับเขา
ครับผม
ก็เลย
ไปซื้อมา
พาไปซื้อมา
ซื้อมาเท่าไหร่พ่อตอนนั้น
ไอ้ช่วงนี้ไอ้ตัวนั้นอันนี้มันสี่หมื่นห้า
ซื้อมาตอนราคาสูงเลยนะ
ครับช่วงราคาแพงมาขายถูกใช่แต่ตอนนี้มันคุ้มแล้วครับ
อ๋อ เพราะว่า
มันเกินแล้ว
มันเกินคือ
เกินคือพอมาเลี้ยงเรื่อยๆหนึ่งผมได้ คอกวัวไอ้
ขี้วัว
ขี้วัวไปลง
อ๋อ
หญ้ามั่งทำนามั่ง
ครับผม
ลดค่าใช้จ่ายในเคมี
อืม
มันก็ ถามว่าดีไหมแต่เราก็เหนื่อยแล้วมันก็ดีครับ อยู่ที่ตัวเราขยัน
ครับผม
เราต้องขยันหน่อยมันก็ดี
ครับผมอืม
ถึงแม้ว่าขายไม่มีราคาแต่เรามูลค่ามันเยอะกะกะวัวเนี่ย
ครับผม
กะวัวกะควายเนี่ย
อืม
อย่าคิดว่าวัวควายไม่มีค่า
ครับผม
มีค่ามากครับ เนี่ยวัววัวเนี่ยมีค่าเขาขายเขาตีราคาถูกอ้าวเราไม่ขายเราขี้วัวไปลงนาครับ
ทุ่งนาครับผม
ทุ่งนามันก็ มีความสุข
คืนทุนนะ ผมว่าคืนทุนเหมือนกันนะ
มันเกินนะครับถ้าถ้าพูดถึงได้นะ
อืม ครับผม
เกินเหมือนกับผมเผาถ่านขาย ขายถามว่าผมเหนื่อยไหมผมก็เหนื่อยน่าผมขายถุงหนึ่งร้อยแปดสิบไม้จะบกสองร้อยผมก็หาขายไม่ทัน น่ะผมก็ทำไม่ทัน
คนต้องการเยอะแยะเลย
ครับเนี่ยในหมู่บ้านขายก๋วยตุ้งก๋วยเตี๋ยวเราก็ชอบ
ครับผม อืม
นี่แหละครับ
ครับผม
ทำไปเถอะเราคนจนเนี่ย
ครับผม
อย่าไปซีเรียส
ครับผม
เหนื่อยเราก็ สู้
ครับผมคุณพ่อครับแล้ววัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
ครับ ผมจะมีฟางหญ้าผมเกี่ยวไว้ให้
ครับผมอ๋อหลักๆกินฟางกับหญ้า
แล้วก็ ครับพอเกี่ยวหญ้ามาให้ปั๊บเกี่ยวตอนเช้างั้นแดดมันร้อน
อ๋อ
เกี่ยวปั๊บมาถึงสับสับผมยังไม่มีเครื่องบดแล้วกินลำ
<laughs> ครับผมอ๋อให้กินรำด้วย
ครับ กินลำเพราะอย่างน้อยก็มีโรงสีอยู่บ้านพอลำมาปั๊บก็
อ๋อรำเราไม่ต้องซื้อเนาะ
ไม่ได้ซื้อ
ครับผม
ครับ ก็เลยให้กินลำบ้างอะไรบ้าง
คือตอนทำแรกๆนี่เหนื่อยมากไหมพ่อ
เหนื่อยครับเหนื่อยมากเหนื่อยแต่เราจะเหนื่อยท้อแต่อย่าถอยเราต้องทำทุกอย่างมันเหนื่อยหมดแล้วครับแต่เหนื่อย อย่าท้อท้อห้ามถอยท้อได้แต่ห้ามถอย
อืม
คือเราสู้
ครับผม
เนี่ยเหมือนเลี้ยงกบเลี้ยงไอเนี่ยผมลงทุนแค่พันกว่าบาท
ครับ
พันกว่าบาทปั๊บเนี่ยผมก็ได้กบลูกมาได้กินปลาก็ลงทุนไม่เท่าไหร่ นะ
ครับผม
แล้วก็ ฐานเทินก็ลงแรงแต่ขายได้
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยผมทำ ทำแบบผมจะย้ายคอกวัวใหม่
ครับ
ผมเอาผักเขียวทำรอไว้ก่อนถ้าผม
ง่ายๆไปก่อน
ครับเพราะผมจะย้ายอยู่แล้ว
อ๋อตอนนี้อาศัยวัวอยู่
ครับตอนนี้บ้านหลังกระติดเหนือใส่วัวอยู่ก่อน
ครับผม
เดี๋ยวผมว่าเลื่อยไม้กองไว้เพื่อจะเอา ย้ายวัวไปอยู่นู่นผมจะขอยึดตรงนี้
อ๋อ ครับผม
ผมจะทำให้เขาดีๆกว่านี้หน่อยนึง
ครับผม
ครับ คนเราอยู่อย่างนี้ถ้าเราคิดว่าสุขมันก็มีความสุขคนละอย่าง ชีวิตชาวนาแค่นี้เราก็มีความสุขพอแล้วอย่าคิดว่าทุกข์ถ้าทุกข์เราก็ทุกข์อยู่อย่างวันยังค่ำ
ครับผม
ไม่ต้องไปคิดเนี่ยอยู่อย่างนี้ดูวัวดูไฟเช้ามาวัวกินบ้างทะเลาะกับวัวทะเลาะกับหมูทะเลาะกับไก่มันยังมีความสุขกว่านะครับ
ไปทะเลาะกับคนเนาะอ๋อ
เออไม่ทะเลาะกับคน
คือมันทะเลาะกับวัวกับหมูมันไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเอามาปั๊บมันแย่งกันปั๊บก็ด่ามันหน่อยทะเลาะกันหน่อยนะมันก็มีความสุข
ครับผม อ่าครับผม ครับผม
เป็นอย่างนี้
อืมโอ้
คนเราถ้าได้อยู่การเกษตรกรการอยู่พอเพียงเราต้องทำใจไม่ต้องคิดอะไรมากมายทำไปเถอะ
ครับผม
เรามีความสุข เราทำได้เราก็มีความสุขถึงแม้มูลค่าไม่เท่าไหร่แต่ครอบครัวเราไม่เดือดร้อนแค่นี้เราก็ภูมิใจแล้ว
โอ้ โอเคครับท้ายนี้นะครับอยากให้คุณพ่อฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะทำแบบนี้ต้องทำไงบ้างครับ
ครับตอนแรกอะ เราถือเงินบาทมาแลกเงินร้อยมันก็ลำบาก
ครับผม
เราต้องทำใจอย่าไปคิดว่าเอารวยทีเดียวเลยไม่ได้หรอกเราต้องทำทีละนิดทีละหน่อย
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆคราวนี้พอเราทำได้ปั๊บจะมีผลประโยชน์ขึ้นมาปั๊บเราจะ ตื้นใจปั๊บเอออันนี้มันได้แล้วอันนั้นมันได้แล้ว
อื ม ครับผม
นี่เราต้องทำอย่าไปคิดว่าจะเอาร่ำรวยทีเดียวเป็นไปไม่ได้
ครับผม
เราอยู่คิดถึงรัชกาลที่เก้าท่านเคยบอกไว้ว่า เราคอยไปคอยมาเดี๋ยวมัน ได้อยู่ได้กินเอง
ครับผม
แล้วในครอบครัวเราก็จะมีความสุข
ครับผม
ครับนี่แหละ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ